พี่น้องกดแชร์แหน่ เข้ามาใหม่ เครื่องมันฮ้อน เครื่องนี้มันฮ้อน พี่น้องกดแชร์เข้ามาใหม่พี่น้องนะครับ เข้ามาใหม่เด้อ ทักทายทุกท่านเลยนะครับ ข้อยกำลังพาพี่น้องเว้า กำลังเว้านัวหัวม่วน มา เข้ามาใหม่พี่น้อง เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่เด้อพี่น้อง เข้ามาใหม่ สวัสดีนะครับ ทักทายเลยนะครับ มา เข้ามาใหม่ เรามาพูดคุยกันใหม่นะครับ พาพี่น้องย่างเลาะพูดคุยกันใหม่นะครับ กดแชร์ใหม่พี่น้อง กดแชร์ใหม่ อยู่สำนักงาน อยู่สำนักงาน เอ้า มันไปกัดไก่นั่นน่ะ สู สู มันต้องขี่มอเตอร์ไซค์อ้อม มันจะวิ่งมาเลย เอาอยู่ไหน <coughs> มานี่ ตี ตีเลย ตี ตีเลย <laughs> อยากจะน้ำหมาพี่น้อง เอากดแชร์ไหมพี่น้อง กดแชร์ไหมหน่อย กดแชร์ไหมนะพี่น้อง กดแชร์ไหมนะ สวัสดีครับ เอาตากแดดหนาเลยอะลูกไป <coughs> ซูบี <laughs> หลุดเลย พี่น้อง โดนตีอะ ซูบีโดนตี ซูบีแอบอะ หยุดเลย เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันหมอบเบิ่ง ไปทำอะไรมา ฮะ อย่าไปกัด ไม่ให้วิ่งแล้ว เข้าใจไหม เอากดแชร์พี่น้องกดแชร์ออกไปนะครับเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่กำลังพาพี่น้องย่างเลาะสำนักงาน เขาวางแผนกันไว้ว่าจะทำอะไรอะไรอะไร ในปีต่อไปต่อไป 180 ท่านแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ กดแชร์กดไลค์ออกไปครับพี่น้องครับ1แชร์1ไลค์1กำลังใจ นะครับรถบ้านกับยุ่นสำนักงานเหรอพี่น้องรถบ้านศิลปิน นะครับเขาสิเริ่มไหมพี่น้องเขาสิเริ่มไหมสิเริ่มเบ้าไหมนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดี200ท่านนะครับสวัสดีนะครับ ฉากปรับเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็โชว์บางโชว์เขาตัดออกนะครับ เราตัดออกบนเวทีอาจจะไม่ได้มีโชว์อลังการเยอะเพราะว่าหนึ่งแหละพี่น้องนะครับช่วงหลังๆช่วงเดือนท้ายพี่น้องสิบ่ค่อยได้เบิ่งหมอลำบ่ค่อยแบบไปนั่งเบิ่งกิจจาลักษณะนะครับส่วนมากก็สิพากันแบบไปเตยไปม่วนไปซื่นจังซี่นะมีเตยอย่างเดียวจังซี่นะพี่น้องนะครับแต่ว่าในความเป็นเตยเฮาก็มีแนวให้เบิ่งอยู่นะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องติดตามให้นำเด้อ เดี๋ยวส่งคลิปไปสมัครเด้อครับเปิดรับสมัครศิลปินพระเอกนางเอกนะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากมาเป็น หมอลำ ใครอยากไปเป็นหมอลำกับซานเล้าบันเทิงศิลป์มาเป็นครอบครัวหัวใจสีเขียวสามารถสมัครมาได้เลยนะครับทักมาที่เพจได้เลยเด้อพี่น้องเด้อทักมาที่เพจได้เลยนะครับผู้ใดที่อยากมาเป็นพระเอกนางเอกนะครับ ทักมาที่เพจได้เลย นะครับ ใครอยากมาเป็นครอบครัวของซานเล้าบันเทิงศิลป์ทักมาได้เลย นะครับ เฮาเปิดรับสมัครแล้วพี่น้องเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ขอคนที่พร้อม พร้อมนี่คือพร้อมตั้งแต่แบบ โอ้สวัสดี เจ๊อ้วนครับสาวประโคครับ ขอคนที่พร้อมใส่งานพี่น้องนะครับ พร้อมใส่งานผู้ใดที่มาแล้วก็คือพร้อมใส่งานเลยนะครับพร้อมที่จะเดินสายไปกับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับในฤดูกาลหน้าการันตีคิวไว้แล้ว170คิวงานนะครับปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับตอนนี้มีแล้ว70 170โอ้170คิวแล้วนะครับ มีคนสมัครมาเรื่อยๆอยู่ครับแม่เขากำลังขัดอยู่นะครับ เขากำลังขัดอยู่คุณสมบัติก็คือ มีใจรัก อันดับแรกเลยคือมีใจรักทัศนคติ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับบูธจะเป็นคนที่บอกศิลปินตลอด นะครับสิไปสมัครงานใสสิไปเฮ็ดอีหยังหรือสิไปนั่นสิไปนี่อยู่ใส ทัศนคติสำคัญที่สุดในการ สมัครงาน นะครับ อันดับแรกเลย ทัศนคติจังไหนทุกคนน่ะมีจิตใต้สำนึกกับพี่น้อง มีจิตใต้สำนึกทุกคน สามารถ เป็นตัวของตัวเองได้ในเวอร์ชั่นไหนก็ได้ แต่เวอร์ชั่นที่เราต้องการคือเวอร์ชั่นที่ทัศนคติที่ดี นะครับ ทัศนคติที่ดี ไม่สร้างความเดือดร้อนทางอารมณ์ ทางคำพูด ทางกาย วาจาและใจให้กับคนอื่น นะครับ อันนี้คือทัศนคติอันดับแรกเลยพี่น้องนะครับ โปรไฟล์สำคัญนะครับ โปรไฟล์สำคัญพี่น้อง นะครับ แล้วก็อยากมาเป็นศิลปิน อยากมาเป็นพระเอก อยากมาเฮ็ดงาน หาเงินหาคำอีหลีกับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ มีใจรักที่จะสืบสาน ที่จะพัฒนา ที่สิมาสร้างมาแปลงให้กับซานเล้าบันเทิงศิลป์ สู มานี่ เข้าบ้านเลย เข้าไปบ้าน เอาคอมเมนต์พูดคุยกันไปนะครับ ศิลปินเฮาอยากได้นะครับ ต้องการเลยนะครับ พระเอกนางเอกหลักๆเลยพี่น้องพระเอกนางเอก นะครับ ผู้ใดที่มีความสามารถ ในการที่ อยากมาเป็นพระเอก อยากมาเป็นนางเอก มีเสียงร้องเสียงรำ นะครับ มีใจฮัก นะครับ ขอคนที่พร้อม นะครับ พร้อมในที่นี้คือพร้อมมาเฮ็ดงานเลยนะครับ ชุดเชิ้ตอุปกรณ์ การใช้ชีวิตหลังเวที นะครับ พร้อมที่จะออกงานกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้เลย นะครับ ในเรื่องของการ support ของวงก็มีให้นะครับ แต่รายละเอียดเบื้องต้นก็คือขอคนที่พร้อม นะครับ ขอคนที่พร้อม โฮมห้างพี่น้อง โฮมห้าง เยลลี่ อยากเป็นตัวตลกนำ เทโนวาสัน ทักมาสมัครได้เลยนะครับ พี่น้องครับ ทักมาสมัครได้เลย เปิดโอกาสให้กับผู้ที่อยากมาเป็นศิลปิน คำว่าศิลปินก็คือเป็นทั้งพระเอกนางเอกตัวโกงตัวตลก เป็นดาวรุ่งนักร้อง นะครับ สมัครมาได้เลยครับ พี่น้องครับ โปรไฟล์เป็นสิ่งสำคัญพี่น้องนะครับแม่นสิไปสมัครงานไสกะซ่างนะครับ โดยเฉพาะเลยนะครับบูธจะเป็นคนที่คัดคนที่โปรไฟล์ นะครับ โปรไฟล์ดีทัศนคติที่ดี นะครับ ทัศนคติในการออกโซเชียลดี นะครับบ่โพสต์สิ่งที่ไปก่อกวนหรือ ไปต่อต้านหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น นะครับ ทุกอย่างมันจะออกมาจากคำ กับโพสต์ละพี่น้องนะครับ ส่วนมากทัศนคติของคนในยุคนี้นะครับ ออกมาจาก การโพสต์นะครับ เอาไปลงงานงิ้วสมเด็จอีกจักปีแน่แม่ว่าซั่น ฝากแหน่เด้อครับ ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฤดูกาลหน้านะครับ เริ่มทยอยมาแล้วคิวงานนะครับ เริ่มทยอยมา ตอนนี้อยู่ที่ 170 คิวงานแล้วนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ การันตีคิวงานให้ ผู้ใดอยากมาเป็นครอบครัวหัวใจสีเขียวสามารถมาได้เลย บัดนี้สิพาเบิ่งสำนักงานซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้องนะครับ อันนี้คือสำนักงานของเรานะครับ ปกติสิมีหม่องฮอดหม่องนี้ที่พี่น้อง อันเห็นบ่พี่น้องเห็นกำแพงนี่บ่ ปกติมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ ปีนี้เป็นยังบุญยังคุณนะครับ ข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญนะครับ ได้ขยายที่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นบ่ เขตแดนตั้งเรียบร้อยนี่พี่น้องนะครับ อันนี้ซื้อที่เพิ่มนะครับ กับพี่น้องเฮานี่แหละนะครับ พี่น้อง มันเป็นพี่น้องกันนี่แหละ ขอต่อ ขอซื้อเพิ่น เพราะว่าเฮาสิขยับขยายหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง เพราะว่ามันสิเอาไว้ตั้งเวทีนะครับ ตรงนี้จะไว้ตั้งเวทีนะครับ เดี๋ยวให้หมดฝนก่อนกะสิ คันมีเงินมีคำ เก็บเงินเก็บคำได้อีกกะสิลาดปูนหมดเลย แล้วเอาไว้ตั้งเป็นเดิ่นเวทีหม่องนี้นะครับ แล้วก็สิอ้อมฮั้วพี่น้องนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต่อเติมออกมานะครับ ที่เฮาสร้างเฮาแปลงออกมา ที่ได้จากการทำงาน ได้จากน้ำพักน้ำแรง ได้จากแฮงกายแฮงใจ ได้จากกำลังใจที่พี่น้องมอบให้ ที่พี่น้องจ้างจากทีมงานเจ้าภาพที่อุปการะคุณซานเล้าบันเทิงศิลป์ เฮาก็จั่งได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับ บ่ได้มาอวดเด้อพี่น้องนะครับ ไม่ได้มาอวด บ่ได้ว่าสิมาอวดว่ามี ว่าฮ่างว่ามีเด้พี่น้องนะครับ คือเราภูมิใจนะครับ บูธภูมิใจ ภาคภูมิใจอีหลีนะครับ ได้มานี่ก็ด้วยความฮักความแพง ด้วยความสามารถ เอาความสามารถแลกกับเงินพี่น้อง แลกกับเงินเจ้าภาพ เอาเสียงลำ เอาเสียงร้อง เอาอาชีพเต้นกินลำกินแลกกับเงินนะครับ เพื่อที่สิมาสร้างแปลงอาณาจักร สร้างแปลงนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ให้มันเติบโต ให้มันยิ่งใหญ่ ให้มันสมหน้าสมตากับที่พี่น้องเมตตา กับที่พี่น้องสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ อันนี้เราก็จะทำนะครับ ลาดปูนลาดหยัง มันภูมิใจพี่น้อง บ่ได้มาอวดดอกนะครับ บ่ได้ฮ่าง บ่ได้มีดอกพี่น้องนะครับ มีมาก็เอามาจั่งซี้แหล้วนะครับ เอามีมาก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้แหล้ว บ่มีเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดว่าหัวหน้าก็สู้กันนะครับ สู้กัน ลำคือกัน หาเงินหาคำคือกันนะครับ ทีมงาน ลูกน้อง ผู้ที่อยู่ในองค์กรก็เก็บหอมรอมริบเอานะครับ ผู้ใดที่ เขามาอยู่เฮากับเบิ่งกันแย่งกันทุกคนล่ะพี่น้องนะครับ อันนี้คือซื้อหมดเลยนะครับยาวไปฮอดพุ่นเลยพี่น้อง มันอันนี้คือเป็นทีงามอยู่พี่น้องเป็นทีงามเพราะว่ามันสามารถออกได้สองทางเลยนะครับ ออกได้สองทาง อันนี้คือวางแผนไว้เนาะวางแผนไว้คือว่าศิลาดปูนตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งเวทีนะครับ ซ้อมหันหน้าเข้าไปในนี้พี่น้องเดินนี่สิเป็นเดินเดินขันสมมุติมีเงินมีคำอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าว่าบุญบาปเฮ็ดไปสร้างไปสิเฮ็ดโดมอยู่นะครับสิเฮ็ดโดมใหญ่ๆคุ้มเวทีใหญ่คือจังไอ้บอยคือจังอีพอเปียพอเอะเพิ่นเฮ็ดนะครับอีพอเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างเฮาก็สิเฮ็ดตามฮิตขีดตามข้องเพิ่นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดไปพี่น้องนะครับหมู่นี้ก็สิเอาไว้ถ้าจอดรถ6ล้อรถ10ล้อรถเวทีนะครับก็จอดได้หลายคันเลยพี่น้องนะครับ10กว่าคันพุ่นล่ะนะครับ จอดเรียงกันไปนี่ ส่วนเดินด้านหลังหมู่นี้นะครับ เดินตรงข้างหลังหมู่นี้หม่องโก๊กกล้วยนี่พี่น้องโก๊กกล้วยพญาทึมกับสิโลออกนะครับ ไม่เกิน น่าจะบ่เกินเปิดฤดูกาลนะครับ นี่ปิดวงนี่ เราจะมียกเสาเอกเสาโททำเป็นห้องพักผู้จัดการเอาลงแล้วห้องซีดหม่องนี้ ปกติหม่องนี้จะเป็นไอ้ป่าไหมพี่น้อง พี่น้องเคยติดตามบ่จะเป็นหม่องสวนย้อมข่อยหม่องอันซับสาใบน้ำข่อยหม่องนี้สาปลาข่อยสาปลาคาบข่อยกันสิเอาออก ถมเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ ถมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาสิมีการยกเสาเอกเสาโทหลังจากปิดวงนะครับ จะทำอะไรตรงนี้ตีจะพาพี่น้องไปเบิ่งชัดๆจักหน่อยนะครับพาพี่น้องไปเบิ่งชัดๆจักหน่อย สิเฮ็ดอีหยังตีจะทำห้องพักนะครับ เพราะว่าห้องพักเรายังไม่เพียงพอกับบุคลากรที่จะเอามาเสริมในฤดูกาลหน้า มันบ่ทันได้เพียงพอพี่น้องนะครับสิเฮ็ดห้องพัก บูจะทำห้องพักอีกนะครับอีฟีอีฟซูอีฟซูอีฟซูนี่พี่น้องนะครับมองหลังโดมดังโดมเก่าเฮ้านี่ ตรงนี้จะทำห้องพักยาวไปเลยนะครับ เป็นห้องพักโถงใหญ่ยกสูงมุงหลังคาก่อนละกะคันมีเงินกับจังสีแอมนะครับ เก็บไปกำไปมีเงินกับจังสีแอมพี่น้องนี่นะครับ จะทำยาวมาเลยยาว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 มา แล้วก็ตรงนั้นจะทำห้องน้ำนะครับเฮ็ดห้องน้ำจาก3-4ห้องนะครับเฮ็ดไว้หมองหันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ เอาไว้ให้แดนเซอร์ ให้ทีมงานคอนบอยจานนักดนตรี ให้ศิลปินนะครับ ศิลปินเท่ากับมีสองห้องนี้นะครับสองห้องนี้แล้วก็สองห้องห้องพุ่น แล้วก็หมองนี้ก็สิลือออกจะเฮ็ดเป็นหม่องเก็บของเป็นโดมเก็บของอีกนะพี่น้องนะครับ ห้องน้ำห้องว่าท่านเพียงพอนะครับ ความต้องการเยอะก็คือห้องน้ำนะครับสีห้องน้ำฟังนี่สี่หาห้องนี่แหละพี่น้องแล้วก็สิเป็นห้องโถงใหญ่ห้องโถงนี่ตีไว้สองห้องพี่น้องเฮ็ดสีเฮ็ดสองห้องนะครับ ห้องโถงอยากจะทำสองห้อง น่าจะบรรจุห้องละ 20 คนได้เลย สามารถนอนได้ห้องละ 20 คนนะครับ ถือว่าร่วมกันซะก่อนนะครับ คอยเฮ็ดคอยสร้างคอยแปลงไปพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับวางแผนไว้พี่น้องวางแผนไว้ อันนี้คือสิ่งที่วางแผนไว้อนาคต สำหรับองค์กรซานเล้ากำลังเติบโตกำลังสร้างกำลังแปลง เพิ่งสร้างเพิ่งแปลงเพิ่งเฮ็ดได้2 ปี ปีหน้าเข้าปีที่ 3ก็โดยความฮักความแพงพี่น้องนะครับ ว่าแต่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนำพาองค์กรไปได้ตลอดฮอดฝั่งแต่ละปีมุ่งไปแต่ละปีแต่ละปีแล้วแต่ละปีถือว่าภูมิใจแล้วพี่น้องนะครับภูมิใจแล้วสำหรับผู้บริหารก็ได้นะครับภูมิใจแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนที่พี่น้องนะครับ ถือว่าผู้จัดการมันวางแผนไว้ดี วางแผนในการทำเป็นสัดเป็นส่วนเป็นห้องไว้ได้ดีเลยนะครับได้ไปดีๆเลยมันจะเป็นห้องพระอันนี้ก็ห้องนอนนี่แหละพี่น้องยุ่งสี่แล้วผู้ใดว่าห่างผู้ใดว่ามีก็พากันยุ่งสี่แล้วนะครับก็สีห้องนี้คือเก่านะครับ นอนห้องนี้ก็อันนี้ห้องครัวพี่น้อง ห้องครัวนี่ก็ห้องน้ำมันสองห้องนึงพี่น้องมันบ่เพียงพอก็เลยเฮ็ดต่อไปอีกนะครับห้องน้ำก็เฮ็ดต่อไปอีก นะครับก็อยู่นี้พี่น้องก็เป็นจังซี่แล้ว นะครับอันนี้ก็มองห้องเก็บข้าวเฮา นะครับห้องเก็บข้าวเก็บของพอยี่ทึม นะครับเอาไว้ถ้าเลี้ยงทีมงานหลังจากปิดวง เอื่นกันเข้ามาซ้อมในฤดูกาลหน้าอีกนะครับอันนี้ก็ห้องชุดห้องชุดก็สามารถนอนได้ นะครับ ความสะดวกสบายการ support ของ องค์กรเราก็มันก็ยังน้องใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ทันได้เต็มร้อย นะครับแต่ว่ากับพ่อมีหม่องอยู่หม่องเซา นะครับหม่องนี้ก็สิรื้อออกสิเฮ็ดใหม่สิเฮ็ดเป็นใหญ่ๆขึ้นพี่น้องนะครับ อายุยังน้อยพาวงไปได้ไกลขอบคุณครับว่าถ้ามีกำลังใจ support จากพี่น้อง <coughs> ว่าถ้าพี่น้องเป็นกำลังใจเป็นแฮงใจ support เบิ่งแยงกัน นะครับแม่นบ่ฮักแม่นบ่ฮักบูธหรือติดตามบูธนะครับ หรือ ก็เอิ้นหยังก่อนแม่นบ่ฮักหรือหมายถึงว่าแม่นแบบ <laughs> หมายถึงว่าแม่นพี่น้อง บ่ support บูธบ่เป็นหยังว่าจะ support น้องๆในองค์กร นะครับ support ศิลปิน support ทุกฝ่ายในองค์กรนะครับเพิ่นก็สิมีกำลังใจเด้ผู้มาอยู่นำก็สิได้มีกำลังใจไหมพี่น้องเข้าใจบ่นะครับซ้ำราคาโตน่ะมันกะ ถามว่าเพียงพอบ่มันก็ไม่ถึงกับเพียงพอหรอกพี่น้อง นะครับคันเสียว่าเพียงพอมันบ่เพียงพอดอกแต่ค่าตัวเราก็คือค่าตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับตามความสามารถตามเรท ตามคุณสมบัติตามงานที่เราจ้าง นะครับเฮาให้เต็มที่อยู่แล้วแต่ว่านอกเหนือจากนั้นนะคือเขาเอิ่นว่าสร้างแรงบันดาลใจเด็กน้อยผู้เขามาอยู่ให้เขาได้ว่ามาอยู่ซานเล้าอุ้ยแฟนคลับแฟนเพลงฮักหุ่มหอมหลาย มีแต่แม่ๆ เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นเอาของฝากของต้อนมาฝาก มีมาหลอกมาลัยมาให้นะครับ ให้ได้ซาได้ลือจั่งซี้นะพี่น้องนะครับ เด็กน้อยก็มีกำลังใจ เด็กน้อยก็มีกำลังใจที่จะอยู่กับเราต่อนะครับ ทีมงานศิลปิน หลายๆ ฝ่าย นักดนตรี คอนวอย เวทีเครื่องเสียงนะครับ ศิลปิน โดยเฉพาะเนี่ยศิลปินหลักๆ เลยนะครับ เขาก็สิได้มีกำลังใจ มีแฮงที่จะอยู่สร้างสรรค์ผลงานกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ต่อนะครับ คันพี่น้อง คันแฟนคลับ แฟนเพลง แม่ๆ พี่ๆ เอื้อยๆ อ้ายๆ บ่ซัพพอร์ตนะครับ มาอยู่เพิ่นก็บ่มีกำลังใจในการทำงานนะครับ จากกำลังใจในค่าตัวอาจจะ 70% อีก 30% ไม่มีอย่างเงี้ยพี่น้องนะครับ คนมันก็สิท้อแน่นะครับ ท้อแน่นะครับ เพิ่นก็สิบ่ได้อยู่นำเฮาโดน แต่ว่าคันพี่น้องซัพพอร์ตแฮงเอิกแฮงใจ ซัพพอร์ตทีมงานหลายนะครับ เพิ่นก็สิอยู่นำองค์กรซานเล้า เพิ่นก็สิสร้างสิแปลง เพิ่นก็สิพาหัวหน้าสร้างแปลงไป หัวหน้าก็สิพา คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ซอยกันสร้างแปลงไปนะพี่น้องนะครับ อธิบายสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ โอ้ย อีฟี่ <coughs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีทุกคนเด้อนะครับ อันนี้คือรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ครับ พาพี่น้องชมซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ มีอยู่จริงนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์มีอยู่จริง สำนักงงสำนักงานอิหยังก็พร้อมแล้วนะครับ ฤดูกาลหน้ามีความพร้อมเท่าไหร่นะครับ เว้าสู่ <coughs> พี่สู่น้อง เว้าสู่ผู้ที่อยากมาร่วม คนที่อยากมาร่วม อยากมาสังกัดกับซานเล้าว่าซานเล้ามีความพร้อมมากเท่าไหร่ ว่าในฤดูกาลหน้านะครับ <coughs> ตอนนี้การันตีคิวงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ฤดูกาลปี 67-68 ที่จะถึงนี้นะครับ หลังจากปิดฤดูกาลนี้ไปนะครับ คิวงานฤดูกาลหน้าตอนนี้ 170 คิวงานสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ในฤดูกาลปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คือฤดูกาลหน้านะครับ ปีนี้แหละ แต่ว่าฤดูกาลหน้านะครับ การันตีคิวงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีทีมนะครับ ออแกไนซ์ดูแลระบบนะครับ ในเรื่องของเบื้องหลังนะครับ ปีหน้านะครับ อย่างสมบูรณ์แบบ พี่น้องครับ อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ศิลปินที่พระเอกนางเอกที่อยากเข้ามา หรือศิลปินตลก ศิลปินนักร้องนะครับ อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวซานเล้าบันเทิงศิลป์ สามารถทักมาส่งโปรไฟล์นะครับ ส่งโปรไฟล์นี่คือโปรไฟล์ นำเสนอโปรไฟล์พี่น้องนะครับ นำเสนอโปรไฟล์มาเบิ่งว่า สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้เพิ่นจ้างซี้นะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถืกใจเพิ่น ถืกใจผู้บริหารเพิ่นนะครับ พี่น้องส่งมาเลยนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ประชาสัมพันธ์ออกไป ผู้ใดที่มีลูกมีหลาน หรือมีศิลปินที่อยากให้เข้ามาอยู่กับซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็สามารถนะครับ กดไลค์กดแชร์ ประชาสัมพันธ์ออกไปได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เราเปิดรับเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องครับ ทักมาได้เลยนะครับ ฤดูกาลหน้าพร้อม 100% ครับ สำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลหน้านะครับ มีการขยับขยาย ปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับ บุคลากรเราประมาณ 200 คน ปีหน้าก็สิเพิ่มเข้ามาอีก 200 กว่านะครับ 200 กว่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ระบบการจัดการเรามีการวางแผน มีการเซ็นสัญญาทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับ มีการเซ็นสัญญาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องไว้ใจนะครับ เจ้าภาพ บอกให้เจ้าภาพไว้ใจได้เลยนะครับ คุณไว้ใจได้เลยนะครับ จ้างซานเล้าแล้วไว้ใจหายห่วงได้เลยนะครับ ม่วนซื่นโฮแซวอย่างเดียว ระบบการทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ระบบการทำงานก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ บ่ให้มันเกินไปกว่านี้ดอกนะครับ ระบบการทำงานก็สิประมาณนี้นะครับ ในการเพิ่มเติมนะครับ บุคลากรพวกแดนเซอร์นะครับ หรือฝ่ายต่างๆ ที่พี่น้องเบิ่งแล้วมันยังหลอมแหลมอยู่ ยังขาดหายไปอยู่ เฮาก็สิเอามาเพิ่ม เอามาเติม เอามาเสริมให้มันเต็มขึ้นอีก สมกับเงินที่พี่น้องจ้างนะครับ กับราคาว่าจ้างที่สามารถจับต้องได้ ยังบ่ถึงกับหลัก 300,000 พี่น้องนะครับ บ่เอาฮอดปานนั้น บ่กล้าเอาฮอดปานนั้น เรารู้คุณภาพเรานะครับ บูธฮู้การลงทุนของบูธอยู่ที่ระดับนี้นะครับ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์นี้นะครับ ในการจ้างงานนะครับ ในการรับงานรับราคา บูธก็จะรับอยู่ที่ไม่เกินเปอร์เซ็นต์ที่บูธลงทุนนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วราคาบ่แพงนะครับ ราคาไม่แพงเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ โทรมาปรึกษา โทรมาถามคิวการคิวงาน โทรมาถามราคาว่าจ้างไว้ก่อนก็ได้ พี่น้องครับ โทรมาถามได้เลยนะครับ โอเคพี่น้อง อำลาวาจากพี่น้องไป โอ้ย มาบอกคือหมอลำเถอะน้อง พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ เอ้า ไปแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาพ้อกันใหม่ เดี๋ยวช่วงนี้สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งดูๆ เด้อนะครับ เบิ่งกับบรรยากาศ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มงานเริ่มว่างแล้ว เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ พี่น้องครับ เอ้า ขอบคุณพี่น้อง อย่าลืมปิดฤดูกาลซานเล้าบันเทิงศิลป์วันที่ 3 มิถุนาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 3 มิถุนา บ้านโนนน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ บ่ไกลบ่ไกลพี่น้อง พอไก่บินตกขันใจไปหากันได้ บ่ไกลดอกเนาะนะครับ เอา ฝากพี่น้องไว้นำครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ